หนึ่ง สอง สาม โอ้โห <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้ ไฟลุกเลยครับ ไฟติดเลยครับ โอ้โห ตัวนี้ไฟติดเลย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบเทปพลาสติกนะครับ ที่เราใช้ในการติดเมนบอร์ด อันนี้เป็นเมนบอร์ดของโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งช่างโน้ตบุ๊กหรือว่าใครที่เคยแกะโน้ตบุ๊กบ่อยๆ ก็จะคุ้นเคยเมนบอร์ดแบบนี้ดีนะครับ เป็นแผงวงจรที่อยู่ในตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งปกติเราก็คือจะใช้เทปในการแปะนะครับ แปะสายไฟบ้างนะครับ เพื่อที่จะยึดนะครับสายไฟต่างๆที่มันอยู่ในวงจรของโน้ตบุ๊กตรงนี้นะครับ ติดกับแผงวงจรแบบนี้นะครับ <coughs> ดังนั้นแล้วเราจะใช้เทปแบบไหนนะครับ <coughs> วันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ เทปที่เราจะติดลงไปก็คือต้องมีคุณสมบัติในการทนความร้อน เพราะว่าแผงวงจรแบบนี้ในโน้ตบุ๊กสังเกตนะครับ เวลาเราเปิดไปห้านาทีสิบนาทีเอ่อเราจับดูโน้ตบุ๊กข้างนอกเนี่ยเขาจะอุ่นๆนะครับ บางเครื่องก็คือจับแทบไม่ได้เลยร้อน ยิ่งเราจับเข้าไปในในภายในแผงวงจรจะมีความร้อนสูงมาก ดังนั้นแล้วเทปนะครับ เทปที่เราติดลงไปในแผงวงจรก็ต้องมีคุณสมบัติในการทนความร้อนสูงนะครับ อันนี้ อันนี้เขาเรียกชื่อเขาเรียกว่าเป็นฟอยล์ฟอยล์หรือเปล่าครับ ฟอยล์ตัวนี้ก็เป็นแบบแถบกาวเนาะ ก็สามารถที่จะติดลงไปได้นะครับ แต่ก็คือติดชั่วคราวได้นะครับ เวลาเวลาเราจะเผาวงจรตรงนี้นะครับ มันก็ทนความร้อนนะครับ ก็ป้องกันส่วนอื่นเสียหาย ก็ติดเทปลงไปได้ แต่ตัวนี้เขาจะไม่ แต่ตัวนี้เขาจะนำกระแสไฟ ดังนั้นแล้วถ้าถ้าติดก็คือต้องรื้อออกนะครับสำหรับฟอยล์เทปไฟตัวนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับในการติดลงไปชั่วคราวเสร็จแล้วก็ถ้าหากว่าเราจะเปิดวงจรก็ต้องดึงออกไม่งั้นเดี๋ยวไฟช็อตนะครับ ตัวนี้มันสามารถที่จะเชื่อมกับกระแสไฟก็คือเป็นชนวนไฟฟ้าทำให้กระแสไฟไหลผ่านได้นะครับ แต่ถ้าติดถาวรอันนี้ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเทปตัวนี้สามารถที่จะเป็นฉนวนกันไฟฟ้าได้ แต่แต่ตัวเขาไม่ค่อยทนความร้อนนะครับ สองตัวนี้ก็คล้ายๆกัน ที่ผมซื้อมาล่าสุดก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเทปกันความร้อน แต่จะกันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาทดสอบกันนะครับ ก็ช่างนะครับเขาก็คือจะ ใช้เทปตัวนี้นะครับในการแปะ ในการแปะลงไปในแผงวงจร นะครับ อย่างเช่น เราต้องการให้ เส้น สายไฟนะครับ มันแนบสนิทแบบนี้เราก็คือแปะลงไป แปะลงไปนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ป้องกัน ป้องกันการเคลื่อนที่ของสายไฟแบบนี้ นะครับ คือช่างส่วนใหญ่เขาก็คือจะใช้เทปแบบนี้ คือมันคือคือเขาบอกว่ามันกันความร้อน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่ามันกันความร้อนได้จริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะ มา ทดสอบดูนะครับสำหรับเทปทั้ง สี่ม้วนนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็จะมาทดสอบกันว่า เทปชนิดไหนม้วนไหนนะครับที่สามารถที่จะ เหมาะกับการติดลงไปในแผงวงจรที่สามารถที่จะทนความร้อนในแผงวงจรได้ดีกว่ากันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ ใช้การทดสอบก็คือ อันนี้ก็คือเป็นเทปฟอยล์ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ผม ตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เนาะนะครับ ก็ เทปฟอยล์ก็แถวนี้นะครับ ส่วน ส่วนตรงนี้นะครับแถบนี้ก็ ก็เป็นเทป ใสนะครับ เทปใส แผ่นใหญ่ อันนี้เทปใสเหมือนกันแผ่นเล็กนะครับ ส่วนแถวสุดท้ายที่เขาบอกว่าทนความร้อนได้ดี นะครับอ่าดูซิว่าจะทนความร้อนได้ดีขนาดไหนจริงหรือเปล่า ก็คือแถวนี้ นะครับ เดี๋ยว เราจะใช้ไฟไฟแช็กนะครับ ก็คือผมมีไฟแช็กเนาะ ก็ อันนี้เป็นการสาธิตเฉยๆนะครับ เอ่อ เรื่องฟืนไฟเด็กๆนะครับ ก็ อยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองนะครับ เด็กๆก็คือเอ่อไม่ควรเลียนแบบนะครับ ถ้าหากว่าจะมีการใช้ไฟแช็กต่างๆอ่ะทีนี้ เราจะมา ทดสอบกันนะครับ คือผมก็คิดวิธีเนาะว่าเอ๊ะจะ ใช้วิธีการแบบไหน ผมก็เลยเดี๋ยวผมก็จะใช้ไฟลนนะครับ อยู่ด้านล่างทั้ง สี่แถบนี้เลย ดูว่า เทป ชนิดไหนที่จะทนความร้อนได้ดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะครับ อ่า เอ่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็คือต้องใช้ความเร็วเนาะนะครับ ความเร็วเพื่อให้เผาผ่านนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรานิ่งๆในการเผาก็ อาจจะไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ อ่ะทดสอบนะครับอ่าผมจะเปิดไฟแช็กนะครับ อ่าอันนี้ผมใช้ไฟแช็กแบบอ่าไฟที่แรงๆเลยนะครับอ่าทดสอบนะครับ อ่าอันนี้คือ อ่าไฟนะครับอ่า อ่าหนึ่งสองสาม เกิดอะไรขึ้นครับ สอง เทปสองชนิดนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เทป ใสธรรมดาสองชนิดนี้เริ่มที่จะมีบวมๆออกมา ตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ย อันนี้ก็ตรงนี้นะครับเริ่มที่จะมีบวมๆออกมาอีกรอบนะครับ คือเราจำเป็นต้องใช้ ความเร็วในการผ่านเพื่อให้ความเร็ว ในแต่ละ ชนิดเท่าๆกันนะครับเราจะไม่ไปจ่อ ให้กับเทปชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับก็คือผมใช้ความเร็วปื๊ดนะครับอ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะฮะ แก๊สเริ่มที่จะ ไม่มีหรือเปล่าเนี่ย อีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ความเร็วที่ผมใช้ก็จะใกล้ๆเคียงกัน นะครับผมไม่ได้จ่อ เอาไฟจ่ออันใดอันหนึ่งนะครับ <coughs> ที่เขาบอกว่าตัวนี้ทนความร้อนก็ ยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง นะครับแต่ตัวนี้เหี่ยวครับ <laughs> สังเกตตัวนี้นะครับ ตัวนี้เริ่มเหี่ยวตัวนี้เหี่ยว ตัวนี้ ยังอยู่อืมอย่างตัวนี้ยังอยู่ อ่าแต่เหมือนกับว่ามันจะอ่อน นุ่มๆย้อยๆลงไปอีกรอบหนึ่งครับ เราจะทดสอบดูว่าสุดท้ายแล้ว เทปชนิดไหนที่ทนความร้อนได้ดีที่สุดนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าจะ ใช้วิธีไหนในการทดสอบผมก็สุดท้ายแล้วก็คือเอาแบบวิธีง่ายๆแบบนี้นะครับ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอ้โห <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้ ไฟลุกเลยครับไฟติดเลยครับโอ้โห ตัวนี้ไฟติดเลย อ่าเราเริ่มรู้ผลแล้วนะครับอ่าตัวนี้ที่เขาบอกว่าทนความร้อนยังเป็นพระเอกของเราอยู่นะครับก็คือยังไม่ เอ่อยังไม่มีอะไรบุบสลายนะครับก็คือยังอยู่ในสภาพดีเหมือนเดิมนะครับส่วนสองตัวนี้เริ่มเหี่ยวตัวนี้เอ่อไปก่อนเพื่อนเลยครับอ่ะอีกรอบหนึ่งครับ อ่าแก๊สเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม อ่า ตัวนี้เริ่มออกอากาศนิดนึง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอ้โห อ่ะทีนี้ ผมจะใช้ ความเร็ว ที่ ช้าลง นะครับ ให้เคลื่อนผ่านช้าลงว่า อันไหนจะทนความร้อนได้ดีกว่ากันนะครับ หนึ่ง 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 อ่า เริ่มเห็นผลครับ อ่า เออใช้ทำใช้วิธีนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า โอเค อ่ะ เอาใหม่นะครับ ผมจะใช้วิธีการนับหนึ่งเนาะ นะครับ อ่า เราคือคือผมจะขยับมามาตรงมุมมุมตรงนี้บ้างนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง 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 โอ้โห ตัวนี้ อ่าถ้าเราจ่อนิ่งๆไม่ได้เลยครับตัวนี้ไปก่อนเพื่อนเลยครับแต่ตัวนี้มีรูโหว่เลยครับอ่าตัวนี้มีรูโหว่เลยตัวนี้ก็มีรูโหว่แต่ตัวนี้ก็ยังสภาพดีอยู่ ยังสภาพดีอยู่ นะครับ ครับก็จากการที่เรา ทดสอบนะครับ ก็เรียกได้ว่า ตัวที่ ตัวที่ โดนไฟโดนความร้อนแล้วก็คือเป็นอันนี้เป็นเทปเทปใสธรรมดาทั้งสองชิ้นเลยก็ไม่ทนความร้อนนะครับแต่เขาสามารถที่จะ มีแต่เขาสามารถที่จะ กันกระแสไฟผ่านได้นะครับคือคือเป็นฉนวนไฟฟ้านะครับไฟเชื่อมหากันไม่ได้ แต่ไม่ทนความร้อนดังนั้นแล้วชนิดนี้นะครับ เทปเทปเทปชนิดนี้นะครับเราติดชั่วคราวในแผงวงจรได้แต่ไม่แนะนำที่จะ ติดถาวรลงในแผงวงจร นะครับ ไม่แนะนำ เพราะว่า ถ้าหากว่านานๆไป แผงวงจรก็จะเกิดความร้อนนะครับ แผงวงจรก็จะเกิดความร้อนดังนั้นแล้วผลการทดสอบของเราตัวนี้ไม่ผ่านนะครับก็คือก็คือสอง สองตัวนี้ สองตัวนี้ไม่ผ่าน นะครับไม่ผ่านเนาะเราออกไปนะครับเพราะว่าเขาไม่ทนความร้อน แล้วตัวต่อมานะครับตัวนี้ก็ ไฟไหม้ นะครับไฟไหม้ ก็คือเขาทนความร้อนได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ ทนได้ มากนะครับถ้าเจอความร้อนมากๆเขาก็อยู่ไม่ไหวเหมือนกันนะครับสังเกตด้านล่างจะ ตรงนี้นะครับจะดำๆเลยเพราะว่าเมื่อกี้ผมเป่าให้ไฟดับเนาะก็คือเขาไหม้ไวมากนะครับ <coughs> สุดท้ายแล้วนะครับก็เหลือแต่เจ้าตัวนี้นะครับเหลือแต่เจ้าตัวนี้ที่ สามารถที่จะก็คือคือเขาก็ทนความร้อนได้ระดับหนึ่งแต่ก็ในบรรดาเทปสามชนิดนี้เขา ทนความร้อนได้ดีที่สุด นะครับดังนั้นแล้วเทปชนิดนี้ ก็เหมาะสำหรับในการเอาไปติดใน ในในแผงวงจร นะครับ อ่าก็เหมาะในการเอาไปติดในแผงวงจร ในอุปกรณ์โน้ตบุ๊กบ้างเครื่องเสียงต่างๆบ้างโดยเฉพาะโน้ตบุ๊กนี่คือเขาจะมีความร้อนมากๆเลยทีเดียว นะครับก็ใช้ได้ครับ เทปแบบนี้ อันนี้ชื่อชื่อเต็มๆของเขาอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่า ชื่อว่าอะไรนะครับก็ น่าจะใช้ชื่อว่าอะไรครับเทปกันเทปกันความร้อนหรือเปล่าครับเนาะอันนี้คือผมเรียกแบบบ้านๆเลยนะเทปกันความร้อนในอุปกรณ์ วงจรไฟฟ้า ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับใช้ได้ตัวนี้เนาะนะครับสรุปแล้วก็คือตัวนี้ ได้ที่หนึ่งครับชนะเลิศนะครับ ครับวันนี้เราก็ มานำเสนอนะครับสาระดีๆนะครับให้กับ ทุกๆท่านนะครับแต่บางท่านก็ถ้าที่เป็นช่างช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็คงจะทราบแล้วล่ะนะครับ ก็ แต่สำหรับบางท่านก็ยังไม่ทราบเนาะวันนี้ก็คือมาให้ความรู้กันพิสูจน์กันนะครับยังไงก็สาระดีๆแบบนี้นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆดีๆแบบนี้ ขอบคุณครับ